เอาละฮะสวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เรากลับมาอีกแล้วสำหรับการ reaction Skibidi Toilet จักรวาลหลักจากช่องคุณบูมนั่นเองนะครับ ตอนนี้มีการรวม EP ที่ 79 แบบ Full Episode มาแล้ว ซึ่งจะมีการเพิ่มฉากลับเข้ามาด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าคุณบูมจะเพิ่มฉากลับอะไรที่น่าสนใจเข้ามาบ้าง ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนั้น ฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ ใครยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันเอาไว้ด้วยนะฮะ และถ้าเกิดทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย มาทุกคนเรามาดู Skibidi Toilet EP ที่ 79 แบบ part รวมกันครับ อันนี้คือย้อนไปไกลมากเลยนะแต่ part 1เป็น Black Speaker Man ว้าว Connected โห คือแบบว่า ตอนนี้น่าจะกำลังแบบบาดเจ็บอย่างหนัก นี่ท่านผู้กล้าคือริโตะ อันนี้คืออะไรนะ เป็นน่าจะเป็นเครื่องแปลงสัญญาณ แบบพูดให้มันแบบให้มันเข้าใจกัน พวกแคมเมล่ากับพวกแบบ speaker อะไรเงี้ย เออ แล้วก็น่าจะเข้าใจพวกเสียงของพวก Skibidi มากขึ้น เออ เอาว่ะ ถ้าเกิดคุยกันไม่รู้เรื่องมันจะสู้กันยังไงถูกปะเฮ้ยนี่เป็นเครื่องอะไรนะฉันกดจิกเลยละกันนะ <laughs> อะไรของมันวะ เอาวะ ไอตัวนี้มันชื่ออะไรนะเขาก่อนมันแบบ เหมือนมันมีแบบชื่อบอกอยู่ด้วยนะ ว่าใครเป็นใคร มาแล้ว มันสายเกินไปแล้ว พวกเขารู้ว่าแกอยู่ที่ไหน แกจะต้องพังพินาศโดยน้ำมือของพวกแกเอง มาโว้ยโคตรเท่เสื้ออย่างกับรปภแถวบ้านผม <laughs> โอ้โหจริงอย่างนี้เลยเหรอ พูดมากนะ เอาไฟฟ้าไปกิน แต่เสื้อเหมือนจริงนะ เหมือนรปภแถวบ้านเลย แต่ตอนนี้คือแบบโดนเปิดเผยตำแหน่งไปแล้วอะดิ ยังไงต่อ เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นซับไตเติลภาษาไทยของคุณบูมไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งแปลเสียเวลาอยู่นะหลบออกไปสิ ฉันมาเท่แค่นี้แล้วฉันก็จะไปแล้วนะ ชาร์จแบตชาร์จแบตต่อ <laughs> มาตอนสำคัญอย่างเดียว เอาละเว้ย ก็อย่างที่มันบอกอะตำแหน่งตรงนี้โดนเปิดเผยไปแล้ว เราอย่าต้องการเวลา มาแล้ว คนขายประกัน คนขายประกันเดินมาแล้ว
Fuck peace. Kill.
เดินแม่งไฟท่วมมาเลย มาดูนอกฐานนี่เป็นยังไงโอ้ยยังเยอะ มาแล้ว นี่ทุบไปทุบไปทุบไปอีกหนึ่งที
Nice.
เยี่ยมไปเลยพวก เอาเว้ยตอนนี้ Skibidi Toilet กับพวกอาริอัน ร่วมมือกันแบบ 100%
What doesn't kill you gives you.
ไอตัวนี้มันชื่อว่าอะไรวะทุกคน หน้ามาดูประหลาดจัง นี่ไมเคิลแจ็คสัน โอ้โหยังมีหัวเสียบประจานอยู่เลย ทำได้ดีมากนะไมเคิล
Well done, King.
Well done King
Yeah, good one, Mike.
Well done King แม่งตบหัวเป็นลูกเลย
We will buy you some time.
เราจะซื้อเวลาให้พวกนาย มาแล้วแอสโต จะมากี่ลำเท่าที่คือ2ลำใหญ่จะมาเปล่า อุ้ยดัดเชียด ดรสเปนก็มา โอ้ หน้าเบ้ไหมโคกันอยู่ว่ะ
Fools.
ไอ้พวกคนโง่ทั้งหลาย
No idea.
แกไม่รู้เลยใช่ไหมว่าใครกำลังจะมาน่ะ <laughs> มาแล้ววะ Titan TV Man มันชื่ออะไรนะ What's of Doom อะไรสักอย่าง มันจะมี title ให้เราขึ้นไหม โหมันไม่มีภาคแบบว่าเสียงของ Titan TV Man นะดิโหแต่ผมชอบร่างนี้นะร่างนี้มันเท่จัด ร่างนี้แม่งอย่างเท่ ถึงแม้ว่าจะอยู่ฝ่ายร้ายก็ตาม มันโดนควบคุมไง มาวะมาดูว่าจะมีการเฉลยปมอะไรบ้างหรือเปล่า โอ้ยต้องหนัวต้องรัวรัวกันไปก่อนถึงแม้ว่าจะเคยเป็นพวกเดียวกันก็ตาม โอ้ยแล้วดูเกาะดูโล่ เอาเรื่องจัดนะครับ โอ้ยังยิงไม่หยุด ยังยิงไม่หยุดโอ้ยดูอาวุธแม่งโคตรโหด อาวุธใหม่ปะวะ โอ้ในภาพแบบภาพกระตุกเลย ภาพกระตุกไปเลย เอาวะ ทำไมมันมีปืนอยู่ที่หน้าด้วยวะ โอ้ยนี่มันแบบ slow motion โอ้ยอย่างเดือด โอ้ยนี่คือแบบ slow ให้เห็นแบบชัดๆกันไปเลยนะ เอาเรื่องจัดๆ เอาวะ อยู่ไม่ได้แล้วออกก่อน skibidi บดีบดีไปละ ไปก่อนละใครจะอยู่ก็อยู่ไปก่อนละ <laughs> อยู่ไม่ได้แล้ว มาวะ เละเทะแหลกลาน เสียงแห่งความทรมาน
Choke your grief.
ความโศกเศร้าของนาย
Cosmos hears no cries.
จักรวาลไม่ได้ยินเสียงร้องนั่นหรอก
Only power speaks.
มีเพียงพลังเท่านั้นแหละที่จะสามารถพูดได้นะ เอาไว้ ก็คือมันเสียใจแหละที่ต้องทำลายพวกเดียวกันนะเอาง่ายๆแต่มันควบคุมตัวเองไม่ได้ไง อย่าพึ่งนั่นเป็นพวกของเรา เอาละ เอาละ คือยังไงก็ต้องเอาแล้วว่ะ แล้วนี่ ฉากนี้ Black Camera Woman ขอร้องละอย่าทำแบบนี้เลย แต่ไม่มีใครแบบเอาอยู่แล้วอะจังหวะนี้ สะกดจิตไป เรียบร้อย ดีคนดูไม่โดนไปด้วย <laughs> ดีว่าคนดูไม่โดนไปด้วย Camera offline Audio Error Camera offline Audio Restored เอาแล้วเว้ย สัญญาณขาดหาย อย่าให้พวกเขาดูจอทีวีนั่น มันจะทำละมันไม่ทันแล้วตอนนี้ คือตอนนี้มันไม่ทันแล้ว คือดูไปแล้วก็คือโดนสะกดจิตไปแล้วอะ ตอนนี้ POV แม่งก็ โดนแบบแทรกแซงทางด้านของตัวสัญญาณนะ โอ้ยนี่ไงทุบไปหนึ่งที โอ้ฉากใหม่ อันนี้ฉากใหม่ โอ้ยมีการเพิ่ม มาแล้วไง มาแล้วไง
It's my fault.
มันเป็นความผิดของฉันเอง
It was always my fault.
มันเป็นความผิดของฉันเสมอมา แตกเรียบร้อยหัวกระจุย หัวกระจุย เรียบร้อยมีเลือดพุ่งๆออกมาด้วย เอาแล้วไง ฉากเรียกน้ำตาอันนี้น่าจะจบตอน part 2คือตอนนี้นะ titan ของอาริอาต้องมาอย่างเดียวอะไม่งั้นไม่เอาไม่อยู่จริงทุกคน แต่ว่าคุณบูมก็เพิ่มฉากใหม่มาหลายฉากอยู่นะ
Keep freezing. I'll get this thing off.
แช่ แข็งมันซะ โอ้ยดูเจนะเชียด
No, you
ไม่
Look at me.
แกทำอย่างนั้นไม่ได้โอ้ยแต่ดัชเชียดมันโหดอยู่โอ้โห เอาวะ ไม่มีใครจะมาหยุดทางด้านของดัชเชียดได้ โอ้โหแม่งโคตรเท่เลยอะ ร่างดัชเชียดมันเท่มาก Watch of Doom ใช่ไหมชื่อของเขา ได้ยินน้องบอสตันพูดมาโอ้โห ตบดังเปรี้ย
Come on, kill us!
ตบดังเปรี้ย พ่อมันซะ
None of you will avoid the wrath of our boss.
จะไม่มีใคร ได้รอดจากเงื้อมือพวกข้าไปได้
Stop nothing. Not even you.
มาวะ ดัชเชียนอยู่เคียงข้าง Watch of Doom
We will get back what's ours.
We shall see.
แล้วเราจะได้เห็นดีกัน ยังไงทุกคนก็ดูซับไตเติลด้านล่างได้นะครับ ไม่เข้า ไม่ เอาแล้วไง เรียบร้อยพลีชีพ พลีชีพ ไม่เข้า
Bastards.
บ้าเอ้ย
Kill you all.
จะฆ่าพวกแกให้หมด ไปก่อนถอยทัพก่อนตอนนี้แม่งสู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหว GG โหแต่ว่า ไม่มีใครแม่งเอา Watch of Doom หยุดไม่มีใครจะหยุด Watch of Doom ได้อะ เฮ้ยยังเว้ย part 2มันยังไม่จบนี่หว่าทุกคน ใช่ไหมมันจะต้องหนีเข้ามาได้ก่อน ยังไง พวกเขาหนีออกไปแล้ว โอ้ยเหลือแต่แท่นของท่านคิริโตะ มาโว้ยเข้ามาแล้ว เอาวะ ยังไง อุ้ย ผ่านบัญชาการลูกปั้นของคิริโตะ พังไปแล้ว มาแล้ววะ กัปตันมามาดิดูแว่นกัปตัน โอ้ย เอาว่ะมันบู ไอตัวนี้มันชื่อว่าอะไรวะไอตัวข้างหน้าเนี่ยมันเป็นแบบตัว Watchman เหมือนกันนะอุ้ยแม่งดัก หน้าอยู่ วิ่งหนีเอาชีวิตรอดซะ อย่าอยู่กับที่โอ้ยแล้วมันบุกแบบแหลกลาน แหลกลานโอ้โหอะไรจะเอามันอยู่ หนีไม่น่าพ้นอ่ะไม่น่าจะมีบังเกอร์ไหนที่แบบกันได้แล้วอ่ะ มาโอ้ยไฟไหม้ตูด <laughs> ไฟไหม้ก้นเลย มาดิดูได้มาดิ เอาแล้ววะ ไปขึ้นมาดิขึ้นมา บอตันไม่ยอมดูอ่ะชมบอตันมาดูไม่ยอมดู มางั้นเราดูกันต่อทุกคน เละ ไม่มีอะไรไปตามแผนที่วางเอาไว้เลยวันนี้เนี่ย ทำไมคุณถึงยอมเสียชีวิตเพื่อช่วยพวกเราพวกเราไม่ได้สำคัญขนาดนั้น ไอ้พวกโง่เอ้ยแกทุกคนสำคัญสำหรับฉันเสมอ โดนด่าไปหนึ่งที ไม่มีทางหนี สำหรับพวกแกอีกต่อไป มาแล้ววะ ลุยแล้ววะ โอ้ย โอ้ยเราอีกหนึ่งที มาดูท่าโพลี่ ฉันสู้ตรงนี้ไม่ได้โพลี่มันบอกงี้นะ เละอีกแล้ว โอ้ยคือเหมือนว่าจะเป็นที่ปลอดภัยแต่แม่งก็ไม่เคยปลอดภัย ตอนนี้อยากรู้ว่า Titan Speakerman จะออกมาได้แล้วหรือยังแค่นั้นแหละ โอ้โหกระจาย งานของฉันเสร็จสิ้นแล้ว อุปกรณ์ติดตัวออม จะว่าเอ้ยเอามาเดี๋ยวให้บอสตันดูด้วยอึ๊บ ได้ดิ ได้ดิได้ดิอึ๊บ เอาวะ อุ้ย มาเสียงดนตรีมา นั่นมันอะไร
Either they can't
หรือว่า จะยิงไม่ได้
It's a deliberate miss. I don't sense any enemy
ไม่รู้สึกถึงศัตรูรอบข้างเลยอ๋อไอ้นี่ไง ไอ้ตัว
Cameras would detect any spy.
นี้แน่นอน ไอ้ตัวที่ติดตามอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องติดตาม แต่ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นแบบว่าเป็นแบบลำโพงเป็นตัวสอดแนมอะไรประมาณนี้มันก็ feel สอดแนมมาแหละ แต่มันคืออุปกรณ์ติดตามถูกป่ะ
Must be more tracking devices.
ต้องมีอุปกรณ์ติดตาม
Find them all.
มากกว่านี้ หาพวกมันให้เจอ มาเว้ย ยังหาไม่หมดอ่ะดิ ยังไม่หมดอ่ะดิ เสียงเงียบไปแล้ว
Is that all?
มันหมดแล้วเหรอ ที่หัวของแกนะมีอยู่อันหนึ่ง <laughs> บั้มไปหนึ่งที
Let's get out of here.
รีบออกมาจากที่นี่กันเถอะพวกเรา Watch of Doom มันพูดมาแล้ว แต่ผมชอบจริงๆนะ Watch of Doom ตัวมันเท่จริง เราได้ยึดที่นี่เอาไว้แล้ว แก1-1กับข้าเปล่าเอาว่ะโพลี่แม่งท้า Watch of Doom 1-1ว่ะทุกคน เอามาละโอ้ย โดนไปเต็มๆ เจฟฟี่ บ้าบ้าใครหลุด มาแล้ววะ นี่มันที่ของข้าเจฟฟี่บอก จักรวาลของข้า <laughs> เอาแล้ว ใครก็ทำโพลี่ไม่ได้เจฟฟี่บอกไม่ได้บอกผมบอกเอง มาวะ พามันตัด โอ้ นายโอเคอยู่ไหม มีแค่รอยขีดข่วนเล็กน้อยนะ อ่ะให้หูฟังอันหนึ่ง มาว่ะ อันนี้เป็นฐานทัพของ ลำโพง ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นของอะไรนะพวกทีวีใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ น่าเป็นของลำโพง นี่ตัวจริงมันอยู่นี่ Black Camera Woman ยังไม่ตุย อะไร นายหัวน่าจะกระแทกแน่เลยเธออยู่ที่นี่มาหลายชั่วโมงแล้ว กล้องของฉันบันทึกมันเอาไว้แล้วนะตอนที่เธอตายนะ เฮ้ย ตายเตยอะไร Black Camera Woman อยู่นี่ จากที่เรารู้ก็เหมือนว่าจะเป็นร่างปลอมไอ้ที่ตุยไปอ่ะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละของดีมันอยู่ตรงนี้ ของดีมันอยู่ตรงนี้ Titan Speakerman ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะพวก ฉันจะไปเมื่อฉันพร้อม อย่ารีบร้อนจนเกินไปนี่คือเสียงของ Titan Speakerman มาว่ะ เผยเลยอยากเห็นตัวแล้ว ออกมาเลยแมวจบแค่นี้นะ เฮ้ยมันเปิดกว้างกว่าเดิมว่ะ เขาพร้อมแล้วหรือยังนะ เกือบแล้วแหละ ถึงเวลาตอบโต้จริงจังแล้วนะ มาวะโอ้โหได้เห็นหน้า เช็ด เรามาเตะโถส้วมกันเถอะทุกคน จบเหรอ
จบ
จบไหม
The new Skibidi Toilet toys are here.
โอ ้ จบว่ะ
Take aim with the plunger.
แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ Skibidi Toilet EP ที่ 79 แบบ Full Episode ของคุณ DaFuqBoom ครับผม บอกเลยว่าโคตรมันและไฮไลท์สำคัญก็คือ Titan Speakerman ได้เผยหน้าออกมาแล้วนั่นเองนะครับ บอกเลยว่า EP ที่ 80 รอบหน้านี้มีเดือดแน่นอนฮะ ซึ่งในตอนรวมนี้ก็จะมีการเพิ่มฉากลับเข้ามาอีกมากมายนะจากช่องคุณดูมครับ ใครที่ได้ดูแล้วแล้วเห็นฉากลับตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกช่วงเวลากับเราใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะไปตามดูกันอีกหนึ่งรอบแล้วกัน วันนี้มาเร็วไปเร็วนิดนึงครับ คลิปนี้น่าจะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย สวัสดีครับ